เอา หมุนเดียวท่านผู้ชมเปิดเดียวเองนะเฮ้ยเกินไปหรือเปล่าพวก โอ้โหบัตเตอร์ฟัก ท่านผู้ชม อือหือเอาตึงเลยง่าย เนี่ยผมมา มาดีคนดู มาดีคนดูอย่างนั้นแหละสวยร้อยหกสิบบาทนะฮะ สวยๆตึงๆนี่ครับผม ไหลยาวๆนะครับผมหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดบาทนะฮะ ก็นะฮะแม่สาวค็อกเทลเอาอีกแล้วอ่ะคนดู เคด้วยครับผมมาดิ
I don't need anyone, I'll do it all by myself.
โอเคครับผมก็กราบสวัสดีสวัสดีชาว YouTube ทุกท่านเลยนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับผมนะครับบักหยองพาปั่นนะฮะเอาวันนี้ก็อยู่ที่หน้าเกม ค็อกเทลนะครับผมแม่สาวสุดสวยนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับวันนี้ทุนห้าสิบบาทจะเป็นเช่นไรนะครับ สายทุนน้อยนะฮะบอกไว้เลยนี่ครับผมมา จัดกันเลยเฮ้ยจัดกันเลย <laughs> ไอ้เชี่ย จัดกันหน่อยนะฮะไม่ใช่จัดกันลอย <laughs> เพิ่งกินข้าวมา <laughs> ล่าสุดไปเวอร่อยซะแล้วอ่ะเออมา เบ็ดสองบาทสามสิบ auto spin นี่ครับผม มาดิจังหวะนี้ เอา หมุนเดียวท่านผู้ชมเปิดเดียวเองนะเฮ้ยเกินไปหรือเปล่าพวก โอ้โหบัตเตอร์ฟัก ท่านผู้ชม อือหือเอาตึงเลยง่าย เนี่ยผมมา มาดีคนดู มาดีคนดูอย่างนั้นแหละสวยร้อยหกสิบบาทนะฮะ สวยๆตึงๆนี่ครับผม ไหลยาวๆนะครับผมหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดบาทนะฮะ ก็นะฮะแม่สาวค็อกเทลเอาอีกแล้วอ่ะคนดู เคด้วยครับผมมาดิ โบบะ บึ้มสวยร้อยสิบห้าบาทนะฮะ โคตรโหโคตรตึงโคตรอันตรายกันเลยทีเดียวนะครับผมท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะ ตัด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  โบบะสวยอย่างนั้นแหละนะครับหกบาทนะท่านผู้ชม อือหืออย่าลืมนะครับใครที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกด subscribe กดแชร์ให้ด้วยแล้วกันนะครับผม มาที่คนดูเอออย่างนั้นแหละร้อยห้าบาทนะครับผม ไหลไปดีครับผมยี่อุ้ยสองร้อยยี่สิบสี่บาทนะฮะ อุ้ยเต็มเต็มคอมโบโคตรโหดโคตรตึงโคตรอันตรายนี่ครับผมดอกนี้ ไปแปดร้อยได้ป่ะคนดูเชี่ย โคตรเอา ไหลโคตรโหดโคตรปัง โคตรตึงนะฮะครบรถกันเลยทีเดียว แม่ หวานเจี๊ยบสิครับแบบนี้ สวยเพื่อน สวยเพื่อน ก็โอเคนะครับผมผ่านไปสามนาที ได้เก้าร้อยนะครับผมก็ถือว่าคุ้มมากๆนะทุนห้าสิบบาทนะครับผม โคตรดีนะครับคนดู นะใครที่อยากลองอยากตามผมนะครับลิงก์ใต้คอมเมนต์เลยนะท่านผู้ชมนะฮะเดี๋ยวผมจะปักหมุดไว้แล้วกันนะครับเพื่อนทุกท่านนะฮะ ไปลุยกันต่อเลยแล้วกันนะครับผมอีกสักนิดนึงนะฮะ จะได้ไปแบบว่า ถอนแล้วกันนะท่านผู้ชมเล่นเยอะก็ไม่ดีนี่ครับผมเดี๋ยวโดนดูดไม่รู้ตัว <laughs> เออมา สวย แต่พูดถึงการไหลนี่แบบว่าไหลโคตรตึงเลยนะ ไหลยาวเลยค็อกเทลเป็นเกมที่แบบว่าเนี่ยถ้าคอมโบไวนะโคตรสุดเลยผมโคตรชอบเกมนี้ตรงนี้แหละนะฮะ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบบาทนะครับผม ไปครับ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบสาม บาทนะครับผมรางวัล super mega นะฮะ อันนี้แค่ bet สามบาทนะ ถ้าแบบว่าเล่น bet ยี่สิบอย่างเงี้ยผมบอกเลยเข้าเต็มๆแตกหมื่นแน่นอน ไปต่อเลยนะฮะเพิ่ม bet มาเป็น bet ห้าบาทนะครับผมปั่นเองอยู่นะตอนนี้อุ้ยสแกนสามตัวเฮ้ย มาดิ อุ้ย สวยไวสามตัวคนดูลายสวยๆครับดู คูณหกไปหนึ่งทีสี่ร้อยห้าสิบ คอมโบโคตรดี โคตรโหโคตรตึงนี่ครับผมแปดร้อยเจ็ดสิบสามบาท ก็โอเคนะครับผมทุนห้าสิบบาทได้มา สามพันหนึ่งร้อย เลยนะครับผมก็คุ้มสุดๆนี่ครับผมวันนี้ก็พอเลยแล้วกันนะครับคลิปหน้าจะเป็นเกมอะไรฝากกดติดตามด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
Yeah, and I feel like something's bad, but hell, I'm used to that. I always turn my back, yeah.